ผู้ป่วยเฝ้าระวังของโรงพยาบาลประสาทเพิ่นก็ออกไปแล้วนะเจ้าหนึ่งรายก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเจ้าแต่ว่าที่กรุงเทพนะเจ้า ที่กรุงเทพ เดือดร้อนกันเลยนะเจ้ามีนะเจ้ามีเจ้าหน้าที่นะเจ้าเจ้าหน้าที่กกต.นะเจ้ากินกระตุกะบ่ได้ บ่ใช่กินกระตุนะเจ้ากกต.คือกรรมการการเลือกตั้งนะเจ้า เปิ้นติดเชื้อแบบ แบบบ่แสดงอาการนะเจ้า พบ ที่นะ เจ้าหน้าที่ ของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสี่ว่า มีติดเชื้อหนึ่งรายนะเจ้าในตำแหน่งนิติกรของสำนักวิจัยและคดี เป็นการติดเชื้อจากการตรวจคัดกรองตามแนวทางการค้นหาผู้ป่วยเชิงลึก เชิงลุกไม่ใช่เชิงลึก เชิงรุกนะเจ้า ที่แฟลตเคหะหลักสี่ซอยแจ้งวัฒนะห้าเขตหลักสี่กรุงเทพนะเจ้าสำนักงานได้ประสานกรมควบคุมโรคสาธารณสุขส่งตัวรับการรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ตรวจประวัตินะเจ้าการเจ็บป่วยเบื้องต้นพบว่าผู้ป่วยดังกล่าวเป็นคนไข้ในกลุ่มไม่แสดงอาการและไม่มีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค้นหาบริเวณพื้นที่เสี่ยงเพื่อแจ้งให้คนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้ทั้งกลุ่มเสี่ยงสูงและกลุ่มเสี่ยงต่ำหูเพื่อ ตรวจหาเชื้อเพิ่มเติมหรือกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อตรวจดูอาการต่อไปนะเจ้า กกต.ก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส สิบเก้า โดยการทำความสะอาดยาฆ่าเชื้อบริเวณสำนักงานกกต.นะเจ้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เวลาบ่ายโมงครึ่งนะเจ้ารวมทั้งคัดกรองเจ้าหน้าที่ของสำนักงานห้ามบุคคลที่เคยมีประวัติ ใกล้กับผู้ติดเชื้อนิติกรท่านนี้นะเจ้าและสั่งให้ตรวจหาเชื้อกักตัวเองเพื่อสังเกตอาการพร้อมเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังนะเจ้าติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากแพร่ระบาดเชื้อโรคดังกล่าว คณะกรรมการบริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของ กรุงเทพเปิ้นเกาะปฏิบัติตามคำสั่งโดยเคร่งครัดนะเจ้าเพิ่มมาตรการป้องกันนะเจ้า ก็นิติกรดังกล่าวก็ ปฏิบัติงานอยู่บ้านนะเจ้า ช่วงแรกเปิ้นก็ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านตามคำสั่งนะเจ้า แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ต้องเดินทางไปทำงานในช่วงที่เดินทางไปทำงานนั้นทำให้ติดเชื้อได้นะเจ้าพนักงานเปิ้นก็ตรวจร่างกายกับโรงพยาบาลที่มารับตรวจและ ผู้คนก็ส่งรถมารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทันทีเลยนะเจ้าก็ การโควิด สิบเก้า ก็ว่ากันไปนะเจ้า แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะเจ้าทนายปอแนะนำอย่างหนึ่งเจ้าเมื่อติด เก้าแล้วหรือ รู้ว่าสงสัยติดโควิด สิบเก้า นะเจ้าวิ่งไปหาโรงพยาบาลเลยนะเจ้าในเชียงใหม่บ้านเฮานี้โรงพยาบาลรันนานะเจ้ารับตรวจ โควิดโคโรนานะเจ้า ตอนนี้ถ้าใครเฝ้าระวังตัวเองอยู่บ้านนะเจ้าอยู่บ่ออกไปทำงานที่ไหนเตื้อนะเจ้าโควิดนี้อยู่บ้านออกกำลังกายนะเจ้าบัส โคโรนานะเจ้า เข้าเว็บ กายนะเจ้าหรือเข้ากรมอนามัยสาธารณสุขนะเจ้า กดแจ้งเตือนมาว่า อ่าถ้าอยู่บ้านมันต้องนักนะกินน้อยๆนะเจ้า กินทีละน้อยๆเคี้ยวช้าๆเคี้ยวนานนะเจ้าอาหารจะได้ละเอียดก็ ง่ายนะเจ้า มีเว็บไซต์ที่ แนะนำนะเจ้าเว็บไซต์ที่แนะนำการออกกำลังกาย ช่วงที่อยู่บ้าน ออกกำลังกายนะเจ้า มีเว็บไซต์อย่างพ้องนะเจ้าที่สอนการออกกำลังกาย bodybuilding dot com นะเจ้า bodybuilding dot com เรื่องการกินข้าวนะเจ้าออกกำลังกายแบบต่างๆวิธีการลดไขมันออกกำลังกายที่โฟกัสสุดๆเฉพาะส่วนนะเจ้าแผนการออกกำลังกายที่โค้ชแต่ละคนสอนนะเจ้าการคำนวณอาหารนะเจ้าสารอาหารเทคนิคการออกกำลังกายนะเจ้าก็จะมี Fitness Blender นะเจ้า Fitness Blender อันนี้เพิ่งก็สอนเหมือนกันนะเจ้า cardio เต้นขยับสลับบอดี้เวท บอดี้เวทนะเจ้าหรือ low impact นะเจ้าแรงกระแทกต่ำเหมาะกับคนเจ็บเข่า หิ้วหนักสลับเบาเบิร์นได้ดีนะเจ้าเหนื่อยหน่อยนะเจ้าอีอีเนี่ยเปิ้นก็มีอีอีมาตุยนะเจ้า คนสมัยประเดี๋ยวนี้เวลาทำอะไรอย่างคือ โลกออนไลน์นะเจ้าเปิ้นชอบมีอีอีตามมาหรือห้าห้านะเจ้า เวทก็มีนะเจ้า full body upper lower แยกส่วนไหล่แขนขาก้นนะเจ้าตรงนี้ และแหมเว็บคือ Darebee นะเจ้า Darebee ก็คือไขมันมันกัวนะเจ้าตรงนี้ Darebee เว็บ ก็จะมีสอนทำ six pack workout หรือพวก squat เลนนะเจ้าที่แชร์เก็บไว้ส่วนใหญ่มาจากเว็บนี้ทั้งนั้นนะเจ้าแล้วก็มี free dieting dot com นะเจ้า free dieting dot com เบิร์นแคลอรี่อย่างใดนะเจ้าคือหมดนะเจ้าเบิร์นไขมันโปรตีน บี Fit นะเจ้า บี Fit ถ้าออกกำลังกายสั้นๆนะเจ้า บี Fit สิบถึงสิบ ยี่สิบถึงสามนาทีมีให้เลือกหลายแบบนะเจ้ามีคลิปสอนทานอาหารนะเจ้าออกกำลังกายนะเจ้าอยู่บ้านนะเจ้าสร้างซิกแพคได้นะเจ้าสิบสี่นะเจ้า มันเกินสิบสี่วันแล้วเนาะตั้งแต่ต้นเดือนเมษาจนตอนนี้จะถึงวันที่สามสิบแล้วนะเจ้าสร้างซิกแพคโดยเว็บไซต์ออกกำลังกายนะเจ้าอยู่บ้านทำอย่างไรให้ร่างกายแข็งแรงนะเจ้า บ่เสี่ยงเป็นโควิดนะเจ้าแปดวิธีออกกำลังกายอยู่บ้านง่ายๆเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโควิดนะเจ้าออก เข้าเว็บไซต์ออกกำลังกายหรือถ้าบอกเข้าเว็บไซต์ออกกำลังกายเป็น เอ่อเป็นกิจจลักษณะนะเจ้าก็มันทำความสะอาดบ้านนะเจ้า กวาดบ้านถูบ้านนะเจ้าเจ็ดฝุ่นนะเจ้าเจ็ดหยักใยตรงนี้นะเจ้าทำให้บ้านปลอดภัยจากเชื้อโควิดด้วยนะเจ้า เดินรอบบ้านนะเจ้าเดินรอบๆเดินวนไปใจไม่กวาดกวาดยักย้ายไปตัวนะเจ้ามือขยับแขนขยับนะเจ้าเดินรอบบ้านนะเจ้าหรือถ้าเดินรอบบ้านเสร็จก็นั่งพักต่อด้วยการกระโดดเชือกนะเจ้านำเชือกมากระโดดแล้วก็มาเต้นแอโรบิกตามเว็บไซต์ก็ได้นะเจ้าหรือเว็บไซต์โยคะนะเจ้าเปิดหน้าอ่าวิดีโอโยคะเล่นโยคะตามนะเจ้าหรือฝึกความแข็งแรงแบบบอดี้เวทนะเจ้ายกน้ำหนักทำงานบ้านทุกอย่างนะเจ้าช่วยให้ร่างกายแข็งแรงได้นะเจ้าอย่างน้อยทำวันละเอ๊ะไม่ใช่วันละสัปดาห์ละห้าครั้งอะหนึ่งเจ็ดวันนะเจ้าเจ็ดวันทำเหียห้าวันวันละสามสิบนาทีนะเจ้าออกกำลังกายในบ้านลานสวนตัวนะเจ้าหรือกวาดถนนถ้าเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็กวาดถนนหน้าบ้านนะเจ้ากวาดถนนสาธารณะนะเจ้าเวลาไปไหนก็ห่างคนระยะสองเมตรนะเจ้าฮะเขาทำตัวห่างระยะเมตรสองเมตรแล้วเปิ้ลไม่ยอมห่างกับเฮาเปิ้ลก็ยังเดินมาติดกับเฮาลองอู้สิคะบอกว่าดิฉันไปในโซนที่เสี่ยงโควิดนะคะโอ้โหจากที่กลายเป็นว่าเฮาบอกมาต้องบอกอย่างเลยนะคะทุกคนเดินห่างเราไปหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมุสาเพื่อระมัดระวังตัวมันก็ดีไปอย่างนะเจ้ามีคนบอกว่าโอ้อุตส่าห์เป็นห่วงทุกคนแล้วนะเจ้ายืนห่างสองเมตรเมตรสองเมตรเปิ้ลก็ยังยังมายืนเดินห่างเฮาเฮาก็เลยบอกว่าเฮาไปที่เสี่ยงทุกคนเดินห่างเฮาหมดเลยเออทั้งๆที่เฮาไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงก็อยู่แต่บ้านนะคะเจ้ากักตัวก็เลยว่ากันไปนะเจ้าตรงนี้อ้าวหมดเวลาทนายปอแล้วนะเจ้าพบกันใหม่เสาร์หน้านะเจ้าตีห้าถึงหกโมงเช้านะเจ้าสาระกฎหมายโดยทนายปอเจ้านมัสการและสวัสดีทุกท่านเจ้า